สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์วิธีทำน้ำสตอเบอรี่บรรจุขวดค่ะ ก็วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะทำง่ายๆเองแล้วก็ต้นทุนต่ำด้วยนะคะ ใครจะทำไว้กินเองหรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ของเราค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำปริมาณน้ำหนึ่งลิตรนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำเยอะนะ ถ้าใครจะทำเยอะก็คูณสูตรที่เราทำได้เลยค่ะ จะคูณสองเท่าสามเท่าได้เลยนะคะ และก็จะใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากแมคโคร จะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม หรือว่าประมาณสิบห้าลูกก็ได้ค่ะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ลูกก็ค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะมาหั่นสตรอเบอรี่กันก่อนเลยค่ะ เพราะว่าตัวลูกสตรอเบอรี่มีลูกค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เราจะเอาลงขวดที่เราจะบรรจุไม่ได้นะคะ เราจะมาหั่นครึ่งก่อนค่ะ แต่ถ้าลูกไหนเล็กนะคะ สามารถลงขวดได้ก็ไม่ต้องหั่นก็ได้ค่ะ นี่ค่ะจะให้ดูปากขวดนะ วันนี้เราใช้ขวดขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะว่ามันใส่ไม่ได้ แต่ถ้าลูกไหนเล็กนะคะ ก็จะใส่ได้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของขวดเราด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ มันใส่ไม่ได้นะคะ เราก็เลยจะมาหั่นครึ่งนะคะอันนี้ก็อุตส่าห์เลือกลูกเล็กมาแล้วนะคะ ก็ยังใส่ไม่ได้นะคะ ถ้าใส่เป็นลูกเลยก็จะดูสวยน่าทานขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ แล้วก็เอามาหั่นครึ่งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหั่นให้หมดก่อนนะคะ แล้วกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพักเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ต่อไปเราจะมาต้มน้ำกันนะคะ ก็จะใช้น้ำปริมาณหนึ่งลิตร หรือว่า หนึ่งพันมิลลิลิตร ค่ะเทลงไปในหม้อเลย จากนั้นก็เปิดเตาตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ซึ่งน้ำปริมาณหนึ่งลิตร เราจะใส่น้ำตาลทรายอยู่ที่ห้าสิบกรัมค่ะ หรือว่าสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่เป็นน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นของติ่งฟงนะคะ นี่เลยค่ะ จะใส่น้ำสตรอเบอรี่ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมหวานให้กับตัวน้ำสตรอเบอรี่ของเรานะคะ เพราะว่าลำพังเราใส่เฉพาะตัวสตรอเบอรี่แช่แข็ง เขาจะมีรสแล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำสตรอเบอรี่เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเขานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คนอีกสักนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวเนื้อสตรอเบอรี่ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะต้มต่อจนน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าอย่าต้มนานนะ เดี๋ยวจะทำให้ตัวเนื้อสตรอเบอรี่ของเราเปื่อยเละได้นะคะ เนี่ยค่ะต้มมาสักแป๊บนะคะเขาก็จะเริ่มเดือดแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ปิดเตาได้เลยและก่อนที่เราจะนำน้ำสตรอเบอรี่ของเราเนี่ยนะคะไปบรรจุลงขวดก็ให้นำน้ำสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะไปน็อกน้ำแข็งให้เขาเย็นก่อนนะคะเราไม่แนะนำให้บรรจุขวดตอนที่น้ำยังร้อนหรือว่าน้ำยังอุ่นอยู่นะคะให้บรรจุขวดตอนที่น้ำเขาเย็นลงแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็เอาน้ำแข็งใส่กระมังมาแบบนี้ค่ะจากนั้นก็เอาหม้อน้ำสตรอเบอรี่ของเราใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งเขาไว้ให้เขาจนเขาเย็นจัดเลยนะคะถ้าน้ำแข็งละลายก็เติมน้ำแข็งเพิ่มได้ค่ะเอาให้จนกว่าตัวน้ำสตรอเบอรี่ของเราเย็นนะคะอันนี้เราเปลี่ยนใส่หม้ออีกใบนะคะเพราะว่าหม้อใบนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะแนะนำนะคะถ้าใครที่อยากจะชิมรสชาติให้ชิมตอนที่น้ำสตรอเบอรี่ของเรามีความเย็นจัดแล้วนะคะถ้าใครไปชิมตอนที่น้ำสตรอเบอรี่ยังร้อนหรือว่าอุ่นอยู่จะได้รสชาติที่ยังไม่ได้อร่อยคงที่นะคะเพราะว่าเวลาตัวน้ำสตรอเบอรี่ของเราแช่เย็นแล้วนะคะรสชาติเขาจะมีความเข้มข้นหวานขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ชิมตอนน้ำเย็นนะคะแล้วถ้าอยากปรุงรสชาติเพิ่มก็สามารถปรุงได้นะคะแต่ต้องชิมตอนน้ำเย็นนะ นี่ค่ะอันนี้คือเราน็อกน้ำแข็งมาจนตัวน้ำสตรอเบอรี่ของเรามีความเย็นแล้วนะคะต่อไปเราก็จะนำไปบรรจุขวดได้เลยค่ะวันนี้จะใช้เป็นขวดขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ขวดขนาดอื่นก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย หรือว่าสองร้อยห้าสิบได้หมดเลยค่ะถ้าใส่ขวดขนาดเล็กนะคะก็จะได้ปริมาณขวดที่เยอะแต่ถ้าใส่ขวดขนาดใหญ่ก็จะได้ปริมาณขวดที่น้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาตัวเนื้อสตรอเบอรี่ใส่ขวดก่อนนะแล้วค่อยเทน้ำใส่ทีหลังค่ะ จะใส่เนื้อสตรอเบอรี่ไปประมาณสี่ชิ้นต่อขวดนะคะถ้าเป็นขวดขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแต่ถ้าเป็นขวดขนาดใหญ่กว่านี้จะใส่สักประมาณ ห้าหก ชิ้นก็ได้ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะเดี๋ยวจะทำให้เสร็จก่อนนะแล้วกลับมาดูกันอีกรอบนึงค่ะ นี่เลยค่ะอันนี้เราก็ใส่เนื้อสตรอเบอรี่ครบทุกขวดแล้วนะคะจะได้อยู่ประมาณเจ็ดขวดนะคะสำหรับขวดเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะต่อไปเราก็มากรอกน้ำสตรอเบอรี่ใส่ขวดได้เลย ค่ะนี่เราก็กรอกน้ำสตรอเบอรี่ใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดจะได้ประมาณเจ็ดขวดนะคะสำหรับขวดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะพอดีเจ็ดขวดทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะแต่ถ้าใครใช้ขวดขนาดสองร้อยมิลลิลิตรจะได้ปริมาณขวดอยู่ที่ห้าขวดแต่ถ้าใครใช้ขวดขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรจะได้ประมาณสี่ขวดนะคะก็เลือกได้เลยค่ะว่าจะใช้ขวดขนาดไหนถ้าทำเยอะก็คูณสูตรของเราไปสองเท่าสามเท่าได้เลยนะคะจากนั้นก็ทำการปิดฝาให้แน่นสนิทเลยค่ะ นี่เลยนะคะขวดก็จะมีความเป็นฝ้ามีไอน้ำเกาะนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวน้ำสตรอเบอรี่ของเรามีความเย็นค่ะถ้าใครทำนะคะก็อย่าเพิ่งทำหวานมากนะเพราะว่าเวลาเราไปแช่เย็นถ้าเกิดว่าข้ามคืนไปหนึ่งคืนอย่างเงี้ยค่ะความหวานความเข้มข้นของตัวน้ำสตรอเบอรี่ของเราจะมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งทำหวานนะเดี๋ยวจะหวานเกินนะคะส่วนเรื่องรสชาตินะคะก็หวานกำลังดีนะไม่หวานมากจนเกินไปค่ะก็จะออกเอ่อเปรี้ยวๆหวานๆนะคะสามารถดื่มได้เลยนะคะไม่ต้องเติมน้ำแข็งค่ะ แต่ก็ยังไงก็ลองไปทำชิมดูอีกทีนะ เพราะว่าความหวานแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันเนาะ บางคนก็ชอบกินหวานมากหวานน้อยอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทใส่น้ำแข็งชิมดูนะคะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ก็จะเทใส่แก้ว สิบหก ออนซ์คิดว่าพอดีนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปหน่อยค่ะ ก็จะได้แก้ว สิบหก ออนซ์พอดีเลยนะ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ และจากที่ชิมแบบใส่น้ำแข็งแล้วนะคะ ก็โอเคอยู่นะ กินได้ค่ะ ไม่จืดนะคะ หวานกำลังดีเลย เหมาะสำหรับใครที่ไม่ชอบหวานมากนะคะ ก็ถือว่าสามารถดื่มได้ทั้งแบบขวด แล้วก็แบบใส่น้ำแข็งนะคะ รสชาติกำลังดีทั้งสองแบบค่ะ ถ้าดื่มแบบขวดก็หวานกำลังดีไม่หวานจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่จืด แต่ถ้าใส่น้ำแข็งก็ก็โอเคนะ ไม่จืดนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ สูตรนี้ก็จะรสชาติกลางๆนะคะ ก็สามารถพร้อมดื่มแล้วก็ใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำชิมกันดูได้นะ ส่วนราคาต้นทุนนะคะสำหรับสูตรนี้สูตร หนึ่ง ลิตร ถ้าเราใส่ขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะได้ประมาณ เจ็ด ขวด จะตกราคาต้นทุนต่อขวดอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ส่วนถ้าใครจะใส่ขวดขนาด สองร้อย มิลลิลิตร จะได้ประมาณ ห้า ขวด ราคาต้นทุนจะอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบสาม สตางค์ และถ้าใครจะใช้ขวดขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะได้ประมาณ สี่ ขวดนะคะ แล้วก็ราคาต้นทุนจะอยู่ที่ขวดละ หกบาทเก้าสิบห้า เอ้ย หกบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ราคาทั้งหมดนี้ยังไม่รวมค่าขวดนะคะ เพราะว่าขนาดของขวดแต่ละชนิดหรือว่าขวดแต่ละแบบราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ยังไงถ้าใครไปทำขายก็ลองไปบวกเพิ่มนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้ค่ะ ต้นทุนก็ถือว่าไม่สูงมากนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ